สวัสดีนะคะพ่อแม่ค่ะวันนี้ก็พาลัดเลาะนะคะ ยามเย็นนะคะ ทีแรกว่าจะพาไปปล่อยไว้ป่าตั้งแต่เช้าแล้วนะคะพี่เต้ยไม่ว่างนะวันนี้ พี่เต้ยติดภารกิจนะคะตัดตัดกิ่งไม้อยู่ก็เลยไม่ได้ไป ไป เดินออกกำลังกายรอบสระพอนะคะ วันนี้ เนื่องจากว่ามันเย็นมากแล้ว ดูเดินนิ่งมากเลยวันนี้ ไม่ดื้อด้วย อยากอยากปล่อยลงสระนี้นะแต่กลัวจับไม่ได้ <laughs> เอา เบิ้ง เอาสิพากันไปใส ฮะ รู้ น้ำเหลือเยอะไหมพี่เต้ยบอกรอดู อุ้ยลมเย็นสบายมากเลย ไม่น่าจะลึกนะพี่เตย รอดูเด็กเด็กเล่นน้ำ จะเล่นไหมเย็นแล้ว อุ้ยมีปลาด้วย เอา ไม่กล้าลงน้ำ <laughs> น้ำมันร้อนบ่ลูก ฮะเอา กลัวน้ำทั้งแม่ทั้งลูกเลยบัดนี้เอาเอาย่านย่าน <laughs> กลัวน้ำอ้า ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ลงเต้ยไม่ลงยาน้ำเต้ย <laughs> เอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยกลัวน้ำน้ำมันเป็นสีเขียวนะคะแม่แม่ขาเขาก็เลยกลัวเอาเอาเอา
แม่พาน้องเล่น
เอาไม่ยอมลง <laughs> ไม่ลงเตยย่านเตย <laughs> เตยย่านดึงดึง ดึงขึ้นโฮ้ยปอเดี๋ยวน้องตก ปอหาเรื่องแล้วนะเจ็บนะน่ะ โอ้ <laughs> เล่นดินดีกว่าเต้ยไม่เล่นแล้วน้ำไม่ได้กลัวน้ำกลัวน้ำโอ้ โอ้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 ถอยถอยถอยแม่ถอยก่อนลูกล้มแม่ถอยมาก่อน โอ้ย อ่ะขึ้นลูกขึ้นไป ขึ้นเออขึ้นอึบอึบ อึบอึบอึบเอาเอาโอ้ เออ ใจโย่ผมสูงเท่าแม่แล้ว ดูคิดดื้อแล้วเหรอ ดูดูนะ ไม่ธรรมดานะ เด็กน้อยเอารอถอยมาเร็วไปเออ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 โอ้ยยานตกน้ำ
เลี้ยนลงเลย
โอ้ย กลัวตกน้ำ ป้าถอยมาไม่ลงก็ขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา
ไป
ไปเร็ว
ไปเบ็ดขึ้นไป เอาไป มานี่เบ็ด
ไปลงไปทางโน้นลูกขึ้นไปขึ้นไป น้องไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
วันนี้อุ้มเร็วอุ้ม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 
เอา
เดี๋ยวหนูเอารถจอดไว้ตรงนั้น
กินใบไม้
ไปไปไปบึ้นบึ้นดีกว่าเนาะ
ต้นอะไรอ่ะมันเป็นต้นน้ำต้นน้ำหนามอ่ะ
กินที่ดีเลยครับ
เออ อ่ะกิน กินวะ <laughs> แม่ก็จะกินขี้ดื้อก็จะเล่น อ่ะ ภาพไม่อันนี้นะ มันเป็นกิ่งอะไรไม่รู้นะคะแต่ช้างกินนะคะช้างกินอันนี้มากเลยช้างชอบกินนะคะนะคะ ดึงเอาอ่ะพี่พลอยโอ้เตะเอาเลยเตะเอาทางรากเลย เดี๋ยวหนูให้ดูต้น ดูเขากิน ไม่ไหวเอาบ่ได้ยื้อ ยายเด็กหน่อยเอาบ่ได้เยโจกปากแม่เดี๋ยวแม่กัดมือ เอามือหน่อยๆไปโจกปากเขา เนี่ยค่ะมันเป็นต้นแบบนี้นะ ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะแต่ช้างชอบกินมาก มีน้ำด้วยเขายังหยิบได้นะ